เอาละครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะวันนี้ผมจะถ่ายมาอยู่เกม DRAGON BALL XENOVERSE สอง Revamp นะครับ วันนี้ผมได้ไปทำการฟาร์มเลเวลมา ซึ่งฟาร์มกันที่ไหนไม่ได้ ต้องฟาร์มคนนี้ครับ มองผมได้ไหมโอเค ซึ่งผมไปฟาร์มกับคนนี้มาแหละทำให้ผมนั้นอัพเวลขึ้นมาครับ บอกเลยว่าเยอะมาก เราจะเน้นที่เลือดเราเน้นคีเราเน้นที่การต่อยนะครับ ให้มากขึ้น เน้นที่บาสด้วยนะครับเพราะเราปล่อยพลังบ่อยนะครับ แล้วก็เน้น stamina นิดนึง โอเคมานี้เออเรียบร้อยครับ โอ้โห สุดยอดมากจริงๆนะครับ ช่วงนี้เป็นหวัดต้องดูแลตัวเองนะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย
どうした？
ฝนแดด โอ้ อะไรก็ไม่รู้ ทุกวันเนี้ย โอเค ไป let's go เลยดีกว่าทุกคน ภารกิจต่อไปเป็นภารกิจอะไรกันนะครับชิชิชิรู้จริงๆเลยเป็นเหี้ยอะไรกูเนี่ย โอ้ยหวัดลงคอแม่งก็ทรมานเลยซะต้อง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 อ๋อกูทำเพลงเองเลย
来たわね。さあ、お仕事よ。
โอเค ถึงเวลาไปทำงานกันแล้วอู้นะ
またしても歴史の改変が起きようとしておる。
มีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งในประวัติศาสตร์อ้ายมันคืออะไรกัน
宇宙の帝王フリーザ、
ฟรีเซอร์
トアはこやつにも力を貸しておるようじゃ。
จักรพรรดิแห่งกาแล็กซี่ โทวะคือคนที่คอยช่วยเหลือเขา โอ้โหไม่ก็ฟรีเซอร์มันมีคนสนับสนุน
ターレスとスラッグもおるじゃろうし、
ทุกคน เมื่อยังมีเทอร์เลสและสล็อกอยู่เราคงอยู่ในอะไรในศัตรูจริงๆ
なかなか骨が折れそうだわい。
ใช่ไหมอะอะไรวะ ไม่รู้อะอ่ะมันลงความมากๆ
トランクスたちは先に行ってミラの行方を追ってるわ。
แถมทรังยังต้องค้นหามิลล่าอย่างหนัก และอ่าแล้วนะเดี๋ยวยาวนานอีกครั้ง โอ้ยไม่ไหวแล้ว โอ้หวัดลงคอหนักมากทุกคน
この前はちょっとかっこ悪かったけど、
มันทำร้ายผมมาก แม้ว่าเขาอาจจะไม่มีสไตล์มากนักแต่ทรังและคู่หูของเขาก็สามารถทำหน้าที่นั้นให้สำเร็จได้อย่างแน่นอน
トランクスと彼のパートナーの実力は信用できるわよ。
ไม่พากแล้วนะ
あの二人が追っているうちは、
ที่เหลือไปหาอ่านเอา
ミラもそうそうあなたに手を出せないはず。
โอ้ผมไม่ไหวแล้ว หวัดลงคอ
だが油断は禁物じゃぞ。なんといってもあのフリーザじゃ。ほんとに恐ろしい相手じゃぞ。
มันไม่ได้เหมือนหวัดลงคอ มันเป็นเหมือนเสลดติดคอไงไม่รู้
よいか、お前はまだまだ半人前。くれぐれも無理せず無事に戻ってくるようにな。
หลายคนบอกว่าแปลแค่นี้ก็ได้เหรอพี่ครับ แปลแค่นี้ก็ได้ครับ
<laughs> 心配だって素直に言えばいいのに。
うるさい。
ผมจะเอาเสียงทั้งหมดไปลงกับใน gameplay แล้วกัน
うん、まあ頑張ってこい。
เพราะตอนนี้คือหวัดเหมือนลงคอนะครับ แล้วมีเสลดติดคอ โอ้ยทรมานชิบหายเลย ดื่มน้ำแป๊บนึง Sometime New Francis Fire ปีเจ็ดหกสองครับ อันนี้เราอยู่กับใครครับผม ฟรีเซอร์หนึ่ง โอ้โหเนลถึงก็บอกอันนี้ใครยังไม่รู้นะครับเป็นไม่ใช่พิกโกโลนะครับ เขาคือเนลนะครับเป็นชาวดาวนาเมกเหมือน
おおお、
เหมือนไอพิกโกโลนี่แหละแต่เขาเป็นเป็นนักต่อสู้
まさかこの私に戦いを挑もうとする愚か者がいたとは。
โอ้ยมันตีกูสปิวเลยกูขอคืนสิบเท่า
まさに身の程知らずも甚だしいというやつですね。
ฉันได้ใส่ท่านี้มาแล้วแกไม่รอดแน่ฟีเจอร์
すぐにドラゴンボールの願いの叶え方を教える気になるでしょう。
เฮ้ยไป
フリーザはまだ気づいておらんが、
ขา
ネイルは時間稼ぎをするつもりじゃ。
สับไปไคโอเล่น
今準備がご飯らのもとへドラゴンボールの合言葉を伝えに行っておるからの。
โอ้ ต่อนักเหลอต่อนักเหลอต้องเจอ เฮ้ยไม่โดน
じゃが、今のパワーアップ。
อะไร
これが最後の警告にしましょう。
ตู้มไม่ตาย
いい加減にドラゴンボールの願いの叶え方を言いなさい。
เกิดไปเป้าเกิดไปเป้า เอาละ
死ぬことになりますよ。
ไคโอเคนขั้นสูงสุด แล้วก็จงหายห้องกับดาวดวงนี้เถอะขาคารอ ไม่โดน
もう
จะพอหายไปให้โลลงลิ้นเนอะขา
それを無駄だ。
คารอ โอ้
そろそろ出んでな。
โอ้โห ไอ้เหี้ย
地球人たちのところに。
stamina ผมแตกนะเพราะว่าไคโอเคนมันใช้ stamina นะ
お前が知りたかった
โอ้ มาอย่างน้อยก็ยังได้อยู่
合言葉を伝えにな。
ไป ชาร์จที่เราทำไม่ได้โอ้ชาร์จแล้วปล่อยพลังรัวๆสวยงาม
おのれ
ชาร์จก่อนชาร์จก่อน
ただの時間稼ぎだったのか。よし、そろそろいい時間じゃろう。
เฮ้ย ผมคิดว่าในอนาคตผมต้องอัพเลือดเยอะๆหน่อยคีกับ stamina ตอนนี้ผมพอแล้ว
次はターレスとスラッグを探し出して。
ผมจะเอาเลือดเยอะๆนะ
ちょっと待って。そのターレスとスラッグ、
ไปเลย
ドラゴンボールのそばにいるみたいよ。
แล้วก็ไป ไปก่อน
なんじゃと、私のドラゴンボールを奪いに来おったのか。
สวยมากนิว ไคโอเคนล้านเท่า
だから助けに行っても間に合わんぞ。
จงหายห้องกับดาวดวงนี้เถอะขาขา
どうすればいいんじゃ。
ขาคาร อ
しょうがないわね。
อืมท่านี้เรียกจากคาคารอตเลย
一回戻ってらっしゃい。
はあ、お前何悠長なこと言っとるんじゃ。非常事態じゃと。
กลับร่างก่อนเดี๋ยว stamina หมดก่อน อ้อ
だからこそよ。
อ้อตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
おじいちゃんを黙ってちょうだい。
อ้า อ้าทำมือเตะทิ้งทำไมเนี่ย ไอ้ช่วย ฟรีเซอร์บินไปแล้วนะครับ ไหนไงพวกกู อะไรนะมันพูดอะไรนะยูใช่ไหมพวกพวกมึงเออช่างแม่งเออกูแปลไม่ไหวแล้วชวิงเรากลับมาอีกครั้ง
おかえりなさい。
ยินดีต้อนรับกลับ เออไม่ต้องบอกก็รู้
こ、この時間のない時にわざわざ戻ってこさせるなんて、
รู้ไหมว่าตอนนี้นักพากย์เขาป่วยนะเออไม่ใช่ไม่ใช่พานรก
お前何考えとるんじゃ。
โอ้ยป่วยจริง
はい、じゃあこれね。
เอาเลยยื่นมาอย่างนี้เลยไม่สงสารบ้างเลยเพิ่งไปทำ
もう一回いってらっしゃい。
はあ
มา
はあ。
หาเหมือนกันเลยอ่ะ
だから、簡単な話よ。もう一回、
โอ้ย
今度は少し前の時間にタイムスリップすればいいの。
ที่จริงผมอยากเปลี่ยนท่าเลยนะเปลี่ยนท่าไม่ตายเปลี่ยนท่าอะไรอย่างเงี้ย
な、そ、そんなことできるのか。なんとなくせこい気がするぞ。
แต่ลืม
何バカなこと言ってるのよ。私たちの使命は歴史を守ることなんだから、
ถ้าคุณได้ยินเสียงอะไรก็ตามที่อยู่ตอนนี้ก็คือ
手段なんて選んでられないでしょ。
แมวผมน่าจะจะซนอยู่ในห้องนะครับ
ってわけだからよろしくね。気をつけていってらっしゃい。
อาจจะมีเสียงปรับแอร์นิดหน่อยๆนะครับ ต้องขออภัย เพราะว่า นะ ผมไม่ชอบความร้อนนะ ผมชอบความเย็น โอ้ยกำลังดื่มน้ำเลย เจ็ดหกสอง ปีเดิมนะครับ ไม่มีอะไร เอาคูริลินไปนอนกับตัวตุยเลยตรงนั้น ดราก้อนบอลนะครับ ของชาวดานามิก ลูกใหญ่ยิบหายเลย เอาเทเลส อ๋อเออตัวเชี่ยอะไรเนี่ย เอาไม่ใช่ มันคนเหมือนกัน
待ってたぜ、この瞬間を。
อืม ฉันอยู่ตรงนี้มานานมากพอแล้ว
ドラゴンボールで永遠の命を手に入れれば、
ในช่วงเวลาอันสั้นดราก้อนบอลจะมอบชีวิตนิรันดร์ให้กับฉัน
もうこっちのもんだ。新生児の身で
ถ้าฉันกินผลไม้จากต้นไม้แห่งพลังชีวิต
パワーアップを繰り返せば、いずれフリーザもミラも
แม้แต่ฟรีเซอร์ และ
俺を止められなくなる。
และอะไรวะเนี่ยและมิลล่า พลังทั้งหมดของพวกเขาก็คงไม่สามารถหยุดฉันได้ ไอ้นี่มันวางแผนชั่วไหมนี่วะ
無論、カカロットも敵じゃない。
ฉันจะทำลายคาคารอต
全宇宙が
ไอซิซ่า และจักรวาลทั้งหมด
俺にひざまずくのだ。
ต้องคุกเข่าให้กู ไป สล็อกมาว่ะ
ドラゴンボールを渡せ、
ดราก้อนบอลเป็นของฉันแล้ว
ターレス。
เทเลส
狙いは同じってわけか。
เป้าหมายของเราก็เหมือนกันสินะ
宇宙の支配者はこの俺だ。
จักรวาลนี้เป็นของฉัน
お前にもここで死んでもらおう。
ที่จะปกครองและไม่มีสถานที่สำหรับมึง <laughs> เอาแล้วเราก็เข้ามาพอดี
またお前か。
นี่มึงอีกแล้วเหรอ
しつこいやつだ。
เบอร์เนอร์มันสักหน้ารำคาญซะแล้วสิ
うん。
อืม
ここはどうだ。
ถ้ามี
一時休戦というのは。
อะไรนะ อืม ถ้ามีการสงบศึกชั่วคราวจะรู้สึกยังไงนะ
まずはこいつを片付けるか。
อันดับแรก
ふん。
ใช่ไหมฮะโอเค
まあいいだろう。
ฉันเห็นด้วย
俺たちの邪魔をしたことを
เราจะทำให้นาย
後悔させてやろう。
<coughs> โอ้ย จะทำให้แกรู้สึกเสียดายที่เข้ามายุ่งกับเรื่องนี้ไอ้เวน แล้วก็หยิบอะไรออกมา หยิบอะไร ทำไมมันล่องหนวะ หรือว่าจะหยิบชูครีมขึ้นมา กินด้วยดิ หิววันนี้เลยเนี่ย มันก็เหมือนชูครีมนะ มัน มันก็ไม่เหมือนขนาดนั้น งำ เฮ้ย เฮ้ย เอาเว้ย โอ้ยสู้กับเธอเล็กกับสล็อก ชิบหายแล้วกูก็เอาแค่แค่โอเคมา โอ้ยเชี่ย ไอ้ท่านี้แม่งผมอยากได้ชิบหายเลย มันชื่อท่าอะไรไม่รู้อะแต่แบบโคตรดี ไป
これが判定魔界の力を取り込んだ新生児の
เออจ้าทูจ้าเชื่อ หาก่อนโอ้โอ้โอ้เทอร์เลสไอโมเมนต์
いくらでもパワーが湧き上がってくる。
พูดความเร็วให้โอ้
俺は無敵の力を手に入れたのだ。
โอ้ ไอ้นี่ก็ตีจัง
今の俺に勝てると思うか？
ชาร์จก่อนแล้วกัน
お前たちのパワー、
ถ้าเป็นร่างไคโอเคนมันจะชาร์จเร็วนะครับถ้าคุณเห็น
天と地ほどの差があるのだ。
มา
お前たちなんかに
มาเลยไป มาเลย
ボールは絶対に渡さないぞ。
ท่านี้แรง
そうか、小僧。
โอ้
仲間にしてやってもいいと思ってたんだ。
เอาแล้วกูเผลอเป็นไคโอเคนเพิ่ม
所詮裏切り者のカカロットのガキ。
โอ้แย่แล้ว พลังหมดก่อน
連れて行こうとした俺が
ยิงปะ
腹にもなく甘かった。
ตูม สู้เทเลสบ้างนี่
どうした？何がおかしいの？
ไปจงหายพร้อมกับดาวดวงนี้ซะเถอะขาขา
こんなに強大な力を手に入れてしまったのだからな。
ใครบังวะ
大宇宙の王の新たなる第一
ไอ้เวนนี่ ไปจงหายพร้อมกับดาวดวงนี้ซะเถอะขาคาโล
一撃で話し、こいつを片付けたら次はお前だ、
เย็บเคท่านี้
ターレス。覚悟しておくんだな。
ปล่อยไปก่อน
失礼ないこと言う。
เลือดหมดแล้ว มา
はぐれ者同士仲良くしようぜ。
นี่ไงเตะทิ้ง พลังแห่งการเตะทิ้ง
お前が俺の従順な部下になるというのなら考えてやってもいいがな。
ไป เอ้ยลูกพลังลอยอยู่แล้วก็จิ้ง
平気
โอ้โหอย่างมันท่านี้โอ้ยปิ้ว
お断り。
所詮相入れはせんのだ。
ไม่ได้ฟังเลยว่าเขาพูดอะไรกันช่างมันกัน
クリリンさん、大丈夫ですか？
คุริลินครับไม่เป็นเฮียอะไรใช่ไหม อ่าไม่เป็นไร
この戦いは危険すぎる。
อ๋ออย่างน้อยมันก็ไม่ได้ฆ่าคุริลินเนาะพวกเทเลส
二人には離れてもらった方がええだろう。
ผมนึกว่ามันฆ่าคุริลินไปแล้วแต่ว่าเห็นมันขยับอยู่ก็ไม่น่าจะตายหรอกมั้ง
ドラゴンボールを持って離れろって、
โอ้ย
そんな。
ゴン、
ปะ
俺たちがここにいるとかえって邪魔になる。
ไปก่อน
そいつに任せた方が良さそうだ。
มาก่อนกันอ้าวเฮ้ย เกือบเสียงหลงแล้วเมื่อกี้รู้ไหม กูเกือบเสียงหลงเพราะมึง
誰だか知らないけど、
นี่ยิงซ้ำ
悪いな。
ซัมไบไคโอเคนทำไมมันพูดเป็นซัมไบไคโอเคนวะมันเป็นไคโอเคนขั้นสามแล้วนะ
込み上げてくる。このどす黒い力は。
これは仕業
เอ้ย
か。
ไป อ้าวแตกเลย
まだ何か仕掛けてやがる。
โอ้ ไอเวนนี่ ขึ้นน้ำก่อน ไป เออเออ
実験は成功したみたいね。
ฮะ เอาโดนซะแล้ว เวรกรรม โอ้ยผมชอบเพลงนี้มากเลยนะพวกคุณรู้ไหม โอ้ยท่าเฮียนี่ละ
この女がトワよ。横にいる戦士はミラ。
มา
今回は
ชึดชัดชึดชา
負けよ。
命を削り、
มา ชัดชึดชัดชึดชา
限界をはるかに超えた力を引き出す
ชัดชึดชัดชึดชา
私のさらなる魔術。
ชัดชึดชัดชึดซา มาโอ้ยไม่โดน ชา
俺はカーレスたちの方へ行きます。
เอ้า เมื่อกี้กูทำอะไรวะ
あなたはミラの相手を。
ต่อยเหมือนกัน
頼みましたよ。どうか気をつけて。お待たせしました。
โอ้โดนแล้วกู
今行きます。
เฮ้ยเชี่ยโดนทำให้ตายชิบหายแล้วกูอ่ะโอ้ โอ้โอ
素晴らしいパワーだ。
้ ฮิวฮิวฮิวไงวะกดฮิวไงกดแท็บไง โอ้โหแล้วมันก็ซ้ำกูจังนะทั้งเข้ามาช่วยแล้วมึงดูสภาพกูทั้งสภาพกูเละแล้ว
お待たせしました。
ขอกินยาเพิ่มชีวิตหน่อยนะจ๊ะ
加勢します。ミラはあの人に任せておけば大丈夫です。
โอ้ยไอ้ท่าเชี่ยนี้ไม่โคตรอยากได้เหมือนกันนะท่าของสล็อกอะ
とにかくこっちを先に片付けましょう。
ไอ้ ไป ท่านี้เจ๋ง เอาไม่โดน ช้าก่อน ไอโอเคน ขึ้นมาแล้ว เอาจะมาให้ดีสล็อกนี่ไงมามา เอาโวยยาว จงหายไปพร้อมกับดาวดวงนี้ซะเถอะเอ้าชิบหายแล้วท่ากู เอานั้นใช้ท่างั้นเอาบ้างจงหายพร้อมกับดาวดวงนี้ซะเถอะ ขาขา ไม่โดน ชาร์จก่อนเลย มาโอ้ยเชี่ยหลบได้ ไอ้เชี่ยแล้วกูเปล่งพลังเพื่อให้ขี้แตกสวยงามมาก เอาไปกินซะเถอะจงหายพร้อมกับดาวดวงอ้า อะไรคือจงหายพร้อมกับดาวดวงอ้า ชิบหายแล้วกูเล่นมุกอะไรเนี่ย ได้กูจะถล่มมึงด้วยซุปเปอร์ไคโอเคนแล้วจากนั้นจงหายพร้อมกับดาวดวงนี้ซะเถอะคาคาโรส เฮ้ย เฮ้ยกูซัดเต็มที่เฮ้ย เฮ้ย ว้า อาจจะ เราชนะ เรียบร้อย ไอ้สองตัวนี้ตายง่ายจังวะแต่ผมไม่ค่อยชอบท่าทางเท่าไหร่นะท่าไอ้มือบ๊อบบ๊อบบ๊อบมันเนี่ย พลังไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเอาจากตรงไหนผมได้ทำการไปเปลี่ยนมา moveset ของ ตัวละครเรามาเรียบร้อยนะครับ
最後の力は凄まじかったの。
ซึ่งมันค่อนข้าง
しかしこれで奴らも終わりじゃ。
จะดีพอสมควรเลยนะรอบนี้ นั่นคือการแสดงพลังที่ตาตื่นตาตื่นใจแต่ฉันไม่คิดว่าจะสิสิ้นเร็วๆนี้นะ
俺はもう一度ミラの元へ向かいます。
เข้าใจแล้วฉันกำลัง จะกลับไปที่ตำแหน่งของมิลละ
そうね。
ผมกำลังจะกลับไปที่ตำแหน่งเออคุณแปลว่าทำมันสุภาพด้วย
頼んだわよ。
ดีมาก ขอบใจมากนะ โอเค
あなたはごはんくんたちの方ね。すでにフリーザとの戦いが始まっているはず。
ค้างไปแล้ว เธอควรจะตามตามหาโกฮังและคนอื่นๆตาอ่าการต่อสู้ของฟรีเซอร์กำลังจะเกิดขึ้นในขณะนั้น
さっき空が暗くなっていたから、歴史通り
ท้องฟ้าเพิ่งจะมืดลง
二人がドラゴンボールを使ったんだわ。
นั่นหมายความว่าพวกเขาใช้ มังอ่าเขาใช้ใช้ DRAGON BALL ไปเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในอดีตอ๋อ
いよいよフリーザも本気を出してくるじゃろう。くれぐれも気をつけるんじゃぞ。
ถ้าอย่างนั้น ฟรีเซอร์ก็จะไม่ ยั้งอีกต่อไประวังตัวด้วยนะ ก็คือนั่นแหละ เอามาถึงมึงเป็น Final Form เลยเหรอชิบหาย โอ้โหมันกลายเป็น Final Form เลยว่ะ แต่เขา remodel ได้ดีนะ mod นี้
あれはフリーザの死ぬか。
เออเบจิต้าผมโดนแล้วทุกคน ไม่นะ เออแตก มึงทำกับป๋าเบกูอย่างนี้
すまらん。戦う気が
แปลงร่างรอเลยครับเออ
ちょっと早いけど、とどめに。
เฮ้ยแม่งไม่โดนหรอกเพราะท่านี้มันโดนยากจัด เฮ้ยโกคูมา เฮ้ย มาแล้วคุณโกคู มาแบบตึงๆไงล่ะ
遅くなってすまなかった。あとはオラが何とかする。
แล้วผมต้องกลับร่างทุกรอบนี่คืออะไร
カカロット。
คาคารอต
フリーザだ。
เอาคาคารอตแม่งโดนแบบเดียวเลยกับ
惑星ベジータを破壊しやが
อะ เฮ้ยยะ วายมือขึ้น
おめえ、
ปลาโซ
ちょっと頼まれてくれたか。今からしばらく、フリーザを引きつけてほしいんだ。
ผมอยากให้ชาเลตใน Dragon Ball Legends มันรีบเปิดตัวไปนะอยากเล่นไม่มีอะไรละ
やるしかねえんだ。オラも少し分けてもらう。
นี่ไงดู
その誇りを、オラ。
ไม่เป็นไร เอ้าเขายังคุยไม่จบเลย เอ้ากูคูเสื้อขาดเร็วจังวะ เฮ้ยบอลกินกุรกิแล้วเราก็ต้องสกัดให้ใช่ไหม ฟรีเซอร์บอกงั้นพวก you จะทำอะไรกันนะ ทำอะไรก็ได้ไม่เกี่ยวกับ you
おお、
เออ
こりゃ元気玉じゃな。これならフリーザを倒すことができる。
โอ้โอ้ย
体力は尽きたのでもうダメかと思っとったが
โอ้ยมันก็ไม่รู้จังหวะดีจังวะอ้า
そくで考えおったわい。
北の海洋君も自分では使えないくせにいろいろすごいこと考えるわよね。
อ้าวเฮ้ย เอาชิบหายตะเวตี
このナメック星と
โกคูเดี๋ยวก็ขอใช้ก่อนนะ
近くにあるたくさんの星をほんの少しずつでいい。
เฮ้ยย่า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  เตะมันทิ้งเลย เฮ้ย เจรับไม่ได้ เฮ้ย งั้นก็เอานี่ไปกินซะ โอ้ my god อุกกาบาตตกใส่ แตก